สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเปิดกล่องง่ายๆกับตัว เอ็ม จี ดับเบิลยู โอ Raiser นะฮะ กล่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกล่องที่ผมดองไว้นะครับ คือซื้อตั้งแต่ตอนที่มันออกมาใหม่ๆครับ แล้วก็ดองจนถึงปัจจุบันนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันเลยนะครับ ที่ box art นะครับก็จะออกแนวเยินๆนิดนึงครับ ตามมุมเนี่ยจะไม่คมละ เพราะว่าเก็บไว้นานนะฮะ ด้านขวาบนนะครับก็จะมีโลโก้ของ เอ็ม จี นะฮะ แล้วก็ Gundam ดับเบิลยู โอ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวของ Exia นะครับ โลโก้เล็กๆตรงนี้นะครับ Bandai ก็จะเป็นโลโก้สีแดงอยู่นะฮะ ส่วน ด้านซ้ายนะครับก็จะมีชื่อของ ดับเบิลยู โอ Raiser นะครับ แล้วก็มุมซ้ายล่างนะครับ มุมซ้ายล่างตรงนี้ก็เขียนไว้ว่า Bandai ปี สองพันสิบเอ็ด Made in Japan นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด สิบ ปีพอดีนะครับ อ่า แล้วก็มาดูด้านข้างกันครับ นี่ฮะ ด้านข้างก็จะมีภาพตัวอย่างของหุ่น ดับเบิลยู โอ นะฮะ นี่ฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีภาพ action ตัวอย่างง่ายๆนะครับ นี่ฮะ ตัวกล่องก็ค่อนข้างที่จะเริ่มติดเหลืองแล้วก็เยินนิดนึงนะครับ เพราะว่าเก็บไว้นานนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูข้างในพร้อมกันนะฮะ แผง runner นะครับก็ยังอยู่ในชุดพลาสติกอยู่นะฮะ นี่ครับ ก็มีเยินๆไปบ้างนะครับ เพราะว่าเก็บไว้นานนะ อ่า นี่ฮะ อันนี้ดูจากรูปทรงแล้วก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็สีขาวยังไม่ติดเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราหยิบออกมาแล้วก็มานับแผง runner กันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็เหมือนมีซากแมลงตายอยู่นะฮะ เรามาดูที่คู่มือนะครับ ก็จะเป็นภาพเดียวกับตัว box art นะครับเนี่ยหน้าแรกนะครับ หน้าถัดมาก็จะบอกรายละเอียดของแผง runner ต่างๆนะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดแผงนะฮะ ตรงกลางก็จะมีภาพสีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มาดูแผง runner กันนะครับ ก็เริ่มที่แผง A เป็น multicolor นะครับ ก็จะมีโทนสีแดง สีขาว แล้วก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น clear ใสอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงหน้าผากของหุ่น ดับเบิลโอ นะครับ แล้วก็จะมีนักบินเซสนา เอฟ ซี เอ นะครับ ฉันเป็นกันดั้มนะฮะ ถัดมาครับแผง B นะฮะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนสีขาวหมดเลยนะครับ ก็จะมีสองแผงนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนของพวกอาวุธนะครับ ที่ว่าเป็นดาบ แล้วก็ตรงอันนี้น่าจะเป็นที่ติดกับโล่นะครับ แล้วก็น่าจะช่วงของหน้าแข้งจุดขาต่างๆนะครับ ถัดมาครับแผง ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินนะฮะ ก็จะไม่เข้มมากเกินไปนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนน่าจะอันนี้น่าจะเป็นของโอไลเซอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ว่าติดตรงปีกของโอไลเซอร์นะครับ อันนี้ก็ตรง จี เอ็น Drive นะครับแล้วก็ตรงหัวไหล่นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงของหน้าอกของหุ่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ซี สอง นะครับก็จะย่อจาก ซี หนึ่ง ลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ part ไม่เยอะครับ ถัดมาครับแผง E นะฮะก็จะเป็นแผง เอ บี เอส นะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนโครงในของตัวหุ่นต่างๆนะครับเช่นตรง body บ้างนะครับ จุดนิ้วนะครับนิ้วแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงของตรง backpack นะครับที่ว่าติดกับ จี เอ็น Drive ทั้งซ้ายและขวานะฮะ ถัดมาครับแผง ดี หนึ่ง นะครับตัวแผง runner จะรู้สึกเบี้ยวไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบกับตัวชิ้นส่วนแผงนะครับปกติดีนะครับส่องเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นโทนสี เข้มนะครับเอ่อสีเทาเข้ม ก็น่าจะเป็นช่วงตาม โครงในจุดขยับของ ตัวหุ่นนะครับเช่นตรงขาตรงแขนอะไรพวกนี้นะครับที่ว่าเป็นกลมๆส่วนอันนี้ ดี สอง ครับก็จะเหมือนกับ ดี หนึ่ง นะฮะ ถัดมาครับแผง F ฮะก็จะเป็นแผง เอ บี เอส นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงของโครงในอย่างเช่นตรงตรงขานะครับทั้งซ้ายและขวาเลยเพราะมีคู่กันนะครับตรงกระโปรงนะครับแล้วก็นิ้วอีกแบบหนึ่งนะครับ ถัดมาครับแผง G ฮะก็ยังเป็น เอ บี เอส นะครับก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนโครงที่เหลือจุดอื่นๆบ้างนะครับอย่างเช่นฝ่าเท้านะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตรงที่ระหว่างตรงน่องตรงต้นขาครับเข้ากับกระโปรงนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงตรงตรงน่องข้างบนละแล้วก็มีนิ้วอันนี้น่าจะเป็นนิ้วโป้งนะฮะ ถัดมาครับแผง H นะก็ยังเป็น เอ บี เอส อยู่นะครับชิ้นส่วน part ก็น่าจะเป็นช่วงโครงตรงไหนบ้างตรงไหล่นะครับตรงไหล่มีนิ้วนะครับมีด้ามจับตรงอาวุธดาบของมันนะครับส่วนกลมๆกลมๆอันนี้ จี เอ็น ได้หรือเปล่าหรือว่าขาอีก <laughs> ไม่แน่ใจเพราะไอชิ้นส่วน part กลมๆของ ดับเบิล โอ มันเยอะเนอะโอเคครับมีสองแผงนะฮะแผง H ถัดมาครับแผง ไอ หนึ่ง นะครับก็จะเป็น clear ใสสีเขียวนะครับคล้ายๆสีเขียวน้ำทะเลนะฮะเอ่อตรงอันนี้เนี่ยตรงกลมๆชิ้นนี้เนี่ยจะมีรอยอักษรเขียนไว้ด้วยนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขียนว่าอะไรน่าจะ ดับเบิล โอ อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับก็น่าจะติดที่ตรงขาแล้วก็ตรงแขนนะครับโอเคมี ไอ หนึ่ง แล้วก็ ไอ สอง นี่ครับ ถัดมาครับแผง J ฮะก็ยังเป็นโทนสีออกเทาเข้มอยู่นะครับก็จะมีชิ้นส่วน part ของ O-Riser นะครับแล้วก็ตรง ที่ยึดฐานของตัวยานของมันนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น จี เอ็น Source สาม นะครับที่ว่าเป็นด้ามจับนะถัดมาครับแผง M ฮะก็จะเป็นชิ้นส่วน part ของ O-Riser นะครับก็จะเป็นโทนสีขาวหมดเลยแล้วก็จะมี clear ใสตรงนี้ที่ว่าเป็นช่วงหัวของยานนะครับจะเป็นสีส้มนะครับอันเดิมจะเป็นสีส้มแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสีขาวแบบขุ่นๆตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวใบมีดของ จี เอ็น Source สาม นะครับส่วนนักบินนะครับซาจิ ซาจิ ซาจิอะไรวะ <laughs> จำได้แค่ซาจิโอเคนะฮะเนี่ยมีนักบินก็จะเป็นซาจิตอนยืนกับตอนนั่งนะครับถัดมาแผง N ครับก็จะเป็นชิ้นส่วน part ของ O Riser อยู่นะครับก็จะมีสองแผงนะครับถัดมาแผง O ครับก็ยังเป็นชิ้นส่วน part ของ O Riser นะครับแล้วก็จะเป็นแผง เอ บี เอส นะครับ ถัดมาแผง L ครับก็จะเป็นชิ้นส่วน part เคลียร์ใสเอฟเฟกตัว beam ของมันนะฮะแต่ว่าตัวแผง runner เนี่ยก็จะมีเบี้ยวๆนิดนึงนะฮะนี่ครับเบี้ยวนิดนึงนะแล้วก็ชิ้นส่วน part อันนี้เนี่ยก็เบี้ยวขึ้นไปเล็กน้อยนะครับนี่ นะแต่โดยรวมถือว่าโอเคอยู่ไม่ไม่เปลี่ยนทรงมากนะฮะ แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ดาบนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับเป็นแผง พี ซี หนึ่งสามศูนย์นะครับก็จะเป็นจอยยางนะครับในชุดนี้นะครับก็จะมีแถมชุดไฟให้ด้วยนะครับหนึ่งอันนะฮะแต่คิดว่าคงไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าตัวไฟของ Bandai เนี่ยมันเล่นยากครับคือ ติดแล้วมันมันไม่โอเคอ่ะต้องถอดเข้าถอดออกอ่ะนะครับคงไม่ได้ใช้อ่ะ ถัดมาครับอันนี้จะเป็น decal แบบขูดนะครับก็ใช้งานยากเล็กน้อยนะครับส่วนอันนี้สติกเกอร์แบบฟอยล์แล้วก็สติกเกอร์แบบกาวกล่องนี้นะครับผมซื้อมาตั้งแต่ล็อตแรกๆนะครับเขาก็จะมีของแถมให้ครับนี่ครับก็จะเป็นอันนี้นะครับก็จะมีโลโก้ เอ็ม จี ดับเบิลยู โอ Riser Premium นะครับจะเป็นเหรียญนะฮะห้ามขายนะครับเปิดออกมาก็จะเป็นทรงแบบนี้รูปแบบนี้นี่ฮะ สีเขียวแบบเงาวับเลยนะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับตัวอักษรก็จะเป็นแบบว่านูนนะฮะนี่ฮะ อ่าสวยงามดีครับ นี่ด้านข้างนะนี่ฮะ โอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวเปิดกล่องเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวขอไปประกอบแล้วก็จะกลับมารีวิวตัวหุ่นให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่มั่นใจว่าจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าช่วงนี้ติดธุระจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงก็อดใจรอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทั้งเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย